สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบตัวไฟต่อเนื่องนะครับของตัว Ulanzi กับของตัว Andoer นะครับ ตัวนี้ราคาก็เอาพูดราคาก่อนนะครับต่างกันนะครับตัวนี้ Ulanzi นี่ซื้อมาสองร้อยเก้าสิบนะครับ <coughs> นี่ผมหาตัวได้ถูกสุดใน Shopee นะถ้าใครหาได้ถูกกว่าก็ลองไปแบ่งปันกันได้นะครับตัวของ Andoer เนี่ยได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แต่สองตัวนี้ก็คือสเปคคล้ายๆกันก็คือแบตเตอรี่จะเหมือนกันครับ สองพัน มิลลิแอมป์เหมือนกัน อ่า มาดูกันนะครับความต่างแต่ความต่างนี่ก็มีอะไรบ้างนะครับก็คือตัว ตัวที่ชาร์จนะพอร์ตชาร์จเป็น ยู เอส บี ซี เหมือนกันอ่าแต่ของตัว Andoer เนี่ยปรับไฟ ปรับไฟได้สองระดับก็คือ Low กับ High นะครับในของขณะที่ของตัว Ulanzi เนี่ยจะปรับได้มากกว่าห้าระดับนะครับก็คือ อ่าตามนี้นะครับ นี่เช็คแบตนะครับแล้วก็ ปรับได้นะครับสอง สาม สี่ ห้านะครับห้าระดับ แล้วก็ลดได้ตรงนี้ ตำแหน่งก็ต่างกันนะครับตัวนี้จะเข้าด้านหลังสายชาร์จเข้าด้านหลัง ในขณะที่ตัวของ Andoer เข้าด้านข้างนะครับอ่า ก็แต่สองตัวนี้สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับเพราะว่ามันจะทำพอร์ตคล้ายๆกัน ทำพอร์ตให้สามารถใส่ อ่าคือเราถ้าเราไปใส่หัวกล้องเนี่ยเราก็สามารถ ใส่ตัวนี้ได้นะครับ อ่า แบบนี้อ่ะเข้ามาดูด้านหน้ามันนะครับ ในตัว ของตัว Ulanzi คือตัวนี้นะครับอาจะมีตัวนูนตรงนี้มาแต่แผ่นเนี่ยจะมองเหมือนขาวกว่านะครับในขณะของ Andoer เนี่ยจะเรียบไปกับตรงนี้เลยนะครับเราลองมาเปิดไฟนะครับ ไม่ดูอ่าเปิดไฟดูมันจะเข้าตาป่ะนะครับ ปั๊บอืม นะครับของตัว อ่า Andoer แล้วนะครับแต่เนื่องจากมันเป็นสองระดับนะครับคราวนี้มาของ Ulanzi มานะครับปั๊บ ผมขอเปิดระดับสักกลางๆแล้วกันนะครับมันจะได้ดูใกล้เคียง ถ้าสว่างสุดเดี๋ยวมันแทงตานะครับ เหมือนแผ่นกรองแสงถ้าดูเทียบกันนะครับแผ่นกรองแสงของ ตัว Ulanzi มันจะกรองได้นวลกว่านะครับในขณะเขากรอง Andoer เนี่ยจะมองเห็นไฟเป็นดวงๆอยู่นะครับ อ่า นะครับเราก็ใช้ร่วมกันก็ตรงนี้ได้นะครับ ส่วนเวลาระยะเวลาเนี่ยในสเปคเนี่ยมันจะเขียนไว้ประมาณถ้าประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับแล้วแต่ระดับอย่างของตัว Andoer นะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับปั๊บแสงมันแยงเดี๋ยวมันจะงง ก็คือตัวนี้ครับตัว Andoer เนี่ยบอกว่าได้ถ้า low เนี่ยได้สองชั่วโมงถ้า high หนึ่งชั่วโมงอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ตัวของ Ulanzi เนี่ย ก็ คือผมไม่เคย test จนหมดครับเวลาผมไปใช้งานจริงเนี่ยที่ผมเลือกที่มันชาร์จได้ด้วยเนี่ยจุดหนึ่งผมไม่ได้ เอาไปใช้แบบ เรียกอะไรนะผมไม่ได้เอาไปใช้ตัวมันโดดๆนะครับผมเอาไปใช้กับตัวนี้ด้วยนะครับอ่า ใช้ power bank เนี่ย power bank เสียบตอนผมไปถ่ายงานวิ่งเนี่ยผมไม่ได้เอาเป็นตัวเพื่อถ่ายรูปรูปนะครับผมเอาเป็นตัวนำโฟกัสเวลางานวิ่งเนี่ยเช้าๆเนี่ย เขาปล่อยตัวส่วนใหญ่มันจะเช้าพระอาทิตย์จะไม่ขึ้นใช่ไหมครับมันมืดมาก <coughs> ถ้าบางที่เนี่ยที่แสงมันน้อยนะครับ มันก็จะมีปัญหา ถ่ายโอ้โฟกัสไม่ได้กล้องโฟกัสไม่ได้ถ่ายไม่ได้ ผมก็จะใช้ไฟพวกนี้ครับช่วย อ่า ปึ๊บแล้วก็จะใส่ stand นะครับ ใส่ stand ไว้แล้วแต่เรานะครับถนัดตรงไหน อ่าใส่ประมาณนี้นะครับปึ๊บเข้าไป อ่า เดี๋ยวเข้ามานะครับ ตัวนี้ตัวนี้มันไว้จับมือถือนะครับ ผมก็มาปรับมาจับกับไอตัวมือ ไอตัวพวกนี้นะครับอ่า ข้อดีของมันก็คือแล้วแต่เรานะครับ ถ้ามันอย่างเงี้ยมันใช้ได้เนี่ยเราก็ใส่ประมาณนี้นะครับปาบ แต่ผมจะอ่าเราก็ใส่หรือเราจะใส่สองหัวก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา ใส่สองหัวให้มันอยู่ตอนนี้ อ่านะครับปึ๊บ อันนี้เราจะสะดวกนะครับมาเปรียบเทียบเมื่อมาชั่งน้ำหนักกันบ้างนะครับ เรามาชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ ครับหนึ่ง ดูนะครับของตัว Andoer หนักที่ เจ็ดสิบหก กรัมนะครับ อของตัว Ulanzi นะครับ หนักที่ เก้าสิบสาม กรัมนะครับ ก็ประมาณสิบ เท่าไหร่ครับสิบเจ็ด สิบเจ็ด ใช่ไหมสิบเจ็ด นะครับ ต่างกัน สิบเจ็ด กรัมนะครับ อ่ามาคราวนี้มาวัดไฟมันบ้างนะครับ นี้เปิดไม่ปัญหาก็คือเวลาเปิดแล้วมันดีมันมันจะมองยากนิดหนึ่งวันนี้เราจะมาวัดไฟ อ่านะครับ แต่เนื่องจาก เวลาวัดความสว่างเนี่ยบางทีสเปคมันบอกนะครับ สเปคบางทีมันก็อาจจะบอกแล้ว ไม่ได้ว่ามันจะต้องตรงสเปค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า ตัวลูเมนตัวอะไรเนี่ยมันก็ มันเราไม่มีตัววัดนะครับ ปกติเขาจะวัดกันด้วย lux meter นะครับ วัดความสว่างจริงๆเนี่ย แต่เนื่องจากผมไม่มี lux meter นะครับ ผมก็จะมีแอปออกมาใช้ ก็คือตัว ไปดาวน์โหลดได้นะครับ ของตัวที่พวกแอปอ่า App Store Play Store อ่ะอันนี้เป็นของ Android ก็เป็น Play Store นะครับ มันจะมีแอปที่วัดไว้วัดแสงได้อยู่ เขาเรียกจริงๆเครื่องวัดแสงจริงก็คือ lux meter นะครับ แอล ยู เอ็กซ์ เลย เขียน แอล ยู เอ็กซ์ อย่างนี้ อ่าเวลาที่เขาวัดแสงพวกตามอาคารผ่านมาตรฐานต่างๆ พวก safety นะครับ อ่าฝ่าย safety บอกว่าวัดแสงพอไหมอะไรเงี้ยเขาจะใช้ตัวเนี้ยวัดอ่าปกติก็ตั้งในจุดที่เราต้องใช้ใช้งานนะครับ แต่เนี้ยเนื่องจากแต่เนื่องจากตัวเนี้ยเรื่อง lux meter มันก็แพง ผมก็เลยอ่ะเพื่อเป็น reference ในการ test เราก็เอาตัว lux meter เนี่ยอ่าโหลดแอป lux meter มานะครับ มันอาจจะไม่ตรงเป๊ะนะครับ เมื่อมาเปิดดูนะครับอ่ะเราก็จะเปิดดูกับตัว ของแต่เราไม่ได้ปิดไฟนะปิดไฟเปิดไฟเวลา test มันจะงงๆนะครับ ของตัว อ่าแอนโด Andoer นะครับ ระยะ ตัวความสว่างเนี่ยมันมีผลต่อระยะทางด้วยนะครับ อันนี้เราแค่ test นะครับ test test คร่าวๆนะครับอ่า อันนี้ผมก็จะใช้ของตัว Andoer นะครับอ่าเปิดของ low กันนะครับตอนนี้ประมาณวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่านะพวกนี้ไม่ค่อยนิ่งนะครับเพราะว่ามันมีเงา มีอะไรด้วยนะครับ อ่าประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่านะเพราะผมเปิด low ครับเปิด high นะครับ เพิ่มหนึ่งนะครับอันนี้มัน high dip switch ตัวนี้มันใช้ยากนิดนึงนะครับอ่าอันนี้เปิด low กันนะครับ ก็จากหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ขึ้นเป็นพันพันห้าพันหกร้อยลักนะครับ อ่า แต่นี้มันระยะใกล้นะครับถ้าผมถอยไปเนี่ยมันก็จะเห็นไหมครับมันลดลง ถอยไปนิดเดียวนะครับลดลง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 นะครับอ่าก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยนะครับระยะที่เราใช้ ยิ่งใกล้มันก็จะสว่างมากยิ่งไกลก็จะ อ่ามืดลงนะครับอ่าอันนี้ผมเอาแค่ระยะประมาณนี้นะครับกล้องจะได้เห็น ทิศทางของแสงนะครับอ่ามันก็จะมีผลนะครับคร่าวๆ อ่าประมาณนี้นะครับมันจะได้ใกล้เคียงกันมันอาจจะไม่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าอย่านึกว่าแอปในมือถือเนี่ยความเชื่อเชื่อถือเราก็ไม่รู้นะครับว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมแล้วก็ เครื่องมือเครื่องมือวัดเนี่ยมันต้อง calibrate อันนี้ก็ไม่ได้ calibrate นะครับว่ามันจะตรงไหมอ่ะเมื่อกี้ low นะครับคราวนี้ high นะครับอ่า high high ก็ ประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน ระยะนี้นะครับที่บอกครับถ้ามันมีผลเขาเข้าใกล้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับพอดึงออกจากไกล อ่าพอไกลลงออกขึ้นก็ลักก็จะลดลงนะครับ อ่า อันนี้ครับผมก็เทียบให้ประมาณ นี้นะครับอ่าถ้าเป็น max ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ประมาณนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ขาตั้งขาตั้ง นะครับแล้วก็ประมาณนี้นะดึงมาแล้วปุ๊บผมมา อ๋อนี่ครับมันไม่นิ่งครับมือไม่นิ่งมันขยับไปนิดหนึ่งอ่ะมันก็เมื่อกี้ทำไมมันขึ้นนะผมเอามือบังแสง ก็ขึ้นนะครับมันก็เป็นหลักการของ คือแสงเนี่ยมันกระจายไปทั่วถ้าเรามีไม่ข้างภาพมี reflector นะครับนะครับแค่เอามือบังเนี่ย นะครับแสงอยู่ที่เดิมนะครับคอยดูนะครับผมเอามือเนี่ยบัง อ่าอันนี้มันเท่าอ่านะครับ แสงอยู่ประมาณนี้พอผมเอามือบัง อ่าแสงขึ้นนะครับก็เป็นการหลักของ reflect นะครับการสะท้อนอ่านี่ครับ ยิ่งวัสดุสะท้อนแบบเป็นเงามากอ่ะเนี่ยเอาตาชั่งสะท้อนให้ดู เพิ่มแสงง่ายๆนะครับ อ๋อมันบัง มือมันไม่นิ่งนะครับมือมันไม่นิ่งอ่า นะครับถ้าผมเอาแผ่นสะท้อนแสงทำไมช่างภาพบางคนเนี่ยเขาถึงใช้ reflect นะครับอ่าให้มันสะท้อน มันก็ขึ้นอ่าดึงออกมาก็ลงแล้ว อ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Andoer อ่าคราวนี้เรามาที่ตัว ของ ตัว Ulanzi มานะครับอ่าพอให้อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ ระยะประมาณนี้นะครับอ่า เบอร์สอง แบบนี้ครับมันขยับค่อนข้างยาก ไม่ได้มีขาตั้งนะครับไม่ได้นี่ไม่ได้เป็นค่าคร่าวๆนะครับเบอร์สองนะครับ เบอร์สามอ่าลักก็เพิ่มขึ้นนะครับเบอร์สี่ เบอร์ห้า เท่าที่ดูนะก็คือเหมือนตัวของ Andoer จะ สว่างกว่านะครับ น่าจะเป็นผลจากไอตัว ตัวนี้ครับของ Ulanzi เนี่ยตัวกรองแสงมันจะมีตัวกรองแสงนะครับ ก็คือแสงก็จะนวลตากว่า นะครับ แต่ความสว่างก็เลยลดลงกว่านะครับ อ่านี่เข้าใกล้ๆ ต้องใกล้กว่านะครับถึงจะสว่าง อืมนะครับอ่าเอาให้มาดูนะครับ เปรียบเทียบกันนะถ้าใครจะใช้แบบไหนครับ ถ้าใช้คู่กันก็ได้นะครับ คู่กันนะคู่กันไปเลยนะครับ เป็นไงครับ หรือเอาให้มันอ่า คู่กันไปเลยนะครับ ได้เป็น สามพัน ลักเลยนะครับ สามสี่พัน ค่าขอยไป อย่าลืมนะบางทีเวลาเราถ่ายจริงเนี่ย ถ้าเราถ่ายวิดีโอจริงอ่ะมันก็อยู่ไกลแบบนะครับ มันก็ไม่มาสองหน้าอย่างเงี้ยครับ หน้ามืดพอดี อ่า นี่ผมเปรียบแค่เอามาเปรียบเทียบเล่นๆให้ดูนะครับ อันนี้คือสองอันแล้วนะครับ อ่า ถ้าคุณอยากใส่ได้มากกว่านี้ก็ใส่สามอันสี่อัน แต่ผมแนะนำรุ่นพวกนี้นะครับ แนะนำรุ่นพวกนี้มากกว่ารุ่นที่ใส่ถ่านนะครับ เพราะว่าอันแรกเนี่ย ถ้าคุณไปใช้รุ่นที่ใส่ถ่านเนี่ย อย่างยกตัวอย่าง สมมตินะครับ ติ้งต่างติ้งต่าง ผมมีรุ่นที่ใส่ถ่าน อ่า ถ้าคุณไปใช้รุ่นใส่ถ่านแบบเนี้ย อ่า ใส่ถ่านแบบเนี้ย ถ่าน สอง เอ ไม่ใช่ถูกนะครับ ถ่าน สอง เอ ชาร์จนี่กับ สามร้อย แล้ว สี่ร้อย บางรุ่น สามร้อย กว่าๆด้วยนะครับ บางรุ่นเนี่ย สี่ร้อย ห้าร้อย ยังไม่รวมที่ชาร์จ ดีรวมที่ชาร์จ เจ็ดแปดร้อย แพงนะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยมันไม่แพงแล้ว power bank อย่างที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ย ตัวนี้ผมก็ซื้อมาร้อยกว่าบาทเอง ร้อยกว่าบาทใช้ได้นะครับ เพราะผมก็ตอนผมถ่ายงานวิ่งล่าสุดเนี่ย ผมก็เอา power bank เนี่ยเสียบกับตัวนี้นะครับ เพราะว่า อ่า พวกนี้เมื่อกี้มันสว่างคือแบตมันเต็มๆนะครับ ใช้ไปใช้ไปแบตมันลดลง ความที่ความสว่างมันลดลงตามไปด้วย อ่า ผมก็แนะนำนะครับว่า แนะนำเป็นรุ่นพวกนี้ก็ดีนะครับ แต่ถ้ารุ่นอย่างเงี้ยมันก็สว่าง แต่ถ้าซื้อนะครับรุ่นอย่างรุ่นตัวเนี้ยมันมี สอง เอ จริง แต่ผมไม่ได้ใช้ สอง เอ นะครับ ผมใช้ถ่านชาร์จเหมือนกัน อ่า อันนี้ก็แถมให้นิดนึงครับนะ เมื่อกี้ลองแล้ว เมื่อกี้เราลองไอ้ตัว เมื่อกี้เราลองสองตัวนี้ใช่ไหมครับ อ่า คราวนี้มาลองตัวใหญ่หน่อย สำหรับใครที่ แบบ ชอบแบกไหวแบกไหวนะครับ น้ำหนักเยอะๆ อ่า แต่รุ่นนี้ผมปกติผมไปใช้ผมไม่ได้ใส่ถ่านนะครับ เพราะถ่านมันแพง ซื้อไอ้ตัว ตัวไฟมา สองสามร้อย นั้นต้องไปซื้อถ่านอีก เท่าไหร่ครับ เจ็ดแปดร้อย พร้อมที่ชาร์จนะครับ อ่า เราก็จะมาใช้ตัวนี้ ตัวนี้ชาร์จได้นะครับ เสียบเข้า เสียบได้ แต่ตัวนี้เป็น ไมโคร ยู เอส บี นะครับ อ่า ปั๊บ คราวนี้มาลองนะครับ ต้องใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ต้องใช้ power bank ดีๆนิดนึงนะครับ ถ้าใช้ power bank ไม่ดีเนี่ย บางทีมันจะไม่ได้นะ อ่า ปึ๊บ ส่องดู มันปรับไฟได้นะครับ อ่า ปรับไฟ ก็ประมาณ พันกว่าๆนะครับ รู้สึกโอ้โหตัวแอนด์ อยู่ที่มุมไฟนะครับมุมไฟด้วยนะครับ เนื่องจากเราไม่ได้ใส่ขาตั้งวางนะครับอันนี้มันก็ไม่เท่ากันเป๊ะนะครับ เออสว่าง ครับประมาณนี้นะครับ ชึบ กลายเป็นว่าผมว่าเออของ Andoer นี่สว่างดีนะ ที่เราก็ปิดก่อนนะปั๊บ ของ Andoer เห็นเล็กๆอย่างนี้โอ้โหสว่างนะครับรู้สึก Andoer นี่สว่างสุดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ยังสว่างอยู่นะครับ สรุปนะครับ Andoer สว่างสว่างกับตัวนี้อีกนะครับ อืม แค่นี้นะครับอ่าสำหรับการเปรียบเทียบแถมระหว่าง Ulanzi กับ Andoer มาให้ให้ดูนะครับน้ำหนักเบากว่าถูกกว่านะครับแต่ปรับไฟได้ได้ละเอียดน้อยกว่า อืมซึ่งเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับของถ้าที่ของตัว Ulanzi แต่ Ulanzi เนี่ยมันเนื่องจากมันปรับความละเอียดได้ ได้หลายระดับกว่านะครับแล้วก็ตัวกรองแสงมันจะนวลกว่า อ่าอันนี้ก็ต้องแต่ความทนทานผมบอกไม่ได้นะเพราะเพิ่งซื้อมาไม่นานทั้งคู่นะครับ ส่วนตัวไอ้ตัวนี้ก็ใช้มาหลายงานแล้วนะครับก็โอเคนะครับทนดี อ่า ก็ลองเลือกเอาแล้วกันครับจะชอบแบบไหน สำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปแค่นี้นะครับผม เออแต่ตัวนี้เออนิดนึงครับเมื่อกี้ตัวนี้ผม test แต่ผมเสียบ power bank นะครับผมไม่ได้ใช้ สอง เอ งั้นถ้าเราใช้ สอง เอ ก็ลองไป ดูอีกทีนะครับเพราะว่าอาอาจจะสว่างขึ้นหรือเปล่ามันมีก็มีผลนะครับแบตแต่ผมจะเอาตอนนี้เพราะว่าที่บอกนะครับ สอง เอ มันแพงถ้าใช้ สอง เอ สี่ก้อนเนี่ยผมโดนไปแล้วผมเอา power bank ดีกว่าถูกกว่านะครับแล้วก็นานพอสมควรผมเคยไปเสียบเงี้ย ตอนไหนนะงานงานวิ่งนะครับงานวิ่งงานหนึ่งก็อยู่ได้นานเลยนะครับ อยู่ได้ประมาณ ตั้งแต่ตีสี่ตีสี่หกโมงกว่าผมปิดก็ยังไฟก็ยังดีอยู่เลยนะครับ ผมปาก็ ผมก็ใช้แค่ power grid เป็นหลักนะครับ เดี๋ยวผมลองกับ power grid อีกอีกทีก็ได้นะปุ๊บ ให้ดูว่ามัน power bank มันมีผลหรือเปล่า อ่านี่ก็ power grid นะครับอ่า ขอต่อนิดนึงก่อนนะครับ ต่อนอกจอ อ่านะครับมาตาอย่างนี้นะครับมาเดี๋ยวมาลองดู เออเก็บ power bank อ่า ก็ใกล้เคียงนะครับ น่าจะจ่ายไฟได้ประมาณเท่านี้ อ่า น่าจะอยู่ประมาณประมาณนี้อ่าครับ อยู่ที่มุมนะครับเพราะว่าวักิบมันปุ๊บมันไปติดพื้นมันวางไม่ถนัด ไม่ถนัดนะครับอ่า ก็สรุปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับให้ดูเอาเองแล้วกันนะครับว่าไปตัดสินใจเลือกเอานะครับว่าจะชอบแบบไหน สำหรับผมถ้าผมลองถ้าผมเนี่ยถ้าเป็นในความรู้สึกผมผมชอบของ Andoer นะครับ ถูกกว่านะครับ เบากว่า อ่าแล้วก็ไฟก็สว่างพอสมควรนะครับ ไฟสว่างดีเลยต้องเรียกว่าสว่างสุดเลยมั้งเนี่ย นะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามี ถ้าทดสอบผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ เราไม่ได้ใช้เครื่องมือวัดที่เป็นเครื่องมือวัดจริงๆนะครับไม่ได้ใช้แค่เครื่องใช้มือถือแอปเอาเท่านั้นนะครับ วัดอาจจะ reference ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะครับ อ่าสำหรับคนที่มีกล้องถ่ายรูปก็ไม่ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ก็ใช้กล้องถ่ายรูปเราเลยก็ได้ อ่าปุ๊บแต่กล้องถ่ายรูปแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับอ่าความ เลนส์ก็แต่ละรุ่นก็ไม่เท่ากันนะแต่เราก็เราก็จะเห็นเลยเพราะว่าเราส่องไปปุ๊บเนี่ย ความสว่างของอ่าค่า F ค่าอะไรพวกนี้ ไอ เอส โอ ก็จะเห็นเห็นเลยนะครับว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่ ว่าเป็นยังไงก็ลองไปใช้กันดูได้นะครับ แต่ที่บอกเมื่อกี้ผมตั้งห่างแค่นี้นะครับ เวลาไปใช้งานจริงเนี่ยมันห่างกว่านะครับ มันไม่ได้อยู่ใกล้ๆอย่างนี้ มันก็จะห่างเข้าไปแล้วแต่ระยะนะครับ ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม